สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทย ระดับชั้นป.5 ค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียน เราไปทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับ มาพบกับพี่วีแล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับ วันนี้พี่วีจะมาทายคำจากภาพกับน้องๆทุกคนนะครับ โดยทายคำ2คำหรือว่า2พยางค์จาก2ภาพเท่านั้นนะครับ มีด้วยกัน10ข้อน้องๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่1นะครับผม นี่คือคำว่าอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือคำว่ามือกาวนะครับ ซึ่งแปลว่าขี้ขโมยหรือว่าคนที่ชอบล้วงกระเป๋าคนอื่นนะครับ ข้อที่2นี่คือคำว่าอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ เฉลยก็คือถูกปาก ข้อที่3หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือคำว่าพยางค์คือส่วนของคำที่เราเปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆนั่นเองนะครับ ข้อที่4เฉลยนะครับผมคำตอบก็คือรังวัด ข้อที่5หมดเวลานะครับ คำตอบก็คือเครื่องรางนะครับผมเป็นของที่เรานับถือว่าป้องกันอันตราย ข้อที่6หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือใจแตก ข้อที่7เฉลยข้อที่7นะครับ คำตอบก็คือจรรยาซึ่งแปลว่าความประพฤติ ข้อที่8หมดเวลานะครับ คำตอบก็คือพันแสงซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์ ข้อที่9นะครับ หมดเวลานะครับคำตอบก็คือขี้ม้านะครับขี้ม้านี้ไม่ใช่อุจจาระของม้าอย่างเดียวนะครับยังมีความหมายว่าสีกากีแกมเขียวหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสีขี้ม้านั่นเองนะครับ ข้อที่10หมดเวลานะครับคำตอบก็คือลิ้นไก่ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ10ข้อของการทายคำจากภาพ2ภาพ2คำแล้วก็2พยางค์นะครับไม่ยากเลย
กิจกรรมต่อไป เดี๋ยวเรามาฝึกทักษะก่อนการเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราจะตั้งคำถามจากภาพนะคะ ภาพที่ครูให้นักเรียนดูนั้น นักเรียนเห็นแล้ว นักเรียนจะตั้งคำถามในรูปภาพนี้ว่าอย่างไร เดี๋ยวครูจะจับเวลา 1 นาทีนะคะ ให้คิด และเดี๋ยวครูจะสุ่มถามค่ะ เริ่มค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ใครที่คิดได้แล้วจะตั้งคำถามจากภาพนี้ ช่วยตอบมาทีละคนค่ะ ช้าๆชัดๆ เชิญค่ะ
There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and
โอเคนะคะ เรามาฝึกตั้งคำถามจากภาพในรูปต่อไปเลยค่ะ ให้เวลาคิด 1 นาทีนะคะ หมดเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาตอบกันเลยนะคะ ใครพร้อมแล้วเชิญค่ะ ตอบได้เลยค่ะ คำถามจากรูปภาพนะคะ ช่วยกันตอบนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้ฝึกกันไปแล้วนะคะ ฝึกทักษะในการตั้งคำถามจากรูปภาพ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการตั้งคำถามตอบคำถาม จากเรื่องคบคนพาลพาลพาไปหาผิด ตัวชี้วัดท 3.1 ป 5/2 ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดู จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องคบคนพาลพาลพาไปหาผิดได้ค่ะ สาระสำคัญที่เราจะเรียนกันในวันนี้ การตั้งคำถามเชิงเหตุผล เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้สามารถจับประเด็นสำคัญของเรื่อง จุดประสงค์ของเรื่อง วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เมื่อนักเรียนอ่าน ฟัง หรือดูเรื่องราวต่างๆแล้ว เราควรทำอย่างไรต่อไป เพื่อจะได้รับประโยชน์จากการอ่าน ฟัง หรือดูนั้นๆอย่างสูงสุดคะ แน่นอนค่ะ การอ่าน ฟัง และดูเรื่องราวต่างๆแต่ละครั้ง นักเรียนอาจจะฝึกตั้งคำถาม และตอบคำถามจากการอ่าน การฟัง และการดูก็ได้ค่ะ คำถามคืออะไร คำถามคือข้อความ ซึ่งผู้พูดถามเพื่อหาข้อเท็จจริง ความรู้ ตลอดจนข้อคิดเห็นต่างๆจากผู้ตอบ การตั้งคำถาม ตอบคำถาม การอ่านหรือการฟังแต่ละครั้ง นักเรียนควรฝึกตั้งคำถามและตอบคำถาม ซึ่งในการถามควรใช้ประโยคที่ผู้ตอบสามารถตอบคำถามได้ และควรใช้ประโยคที่ชัดเจน ไม่สับสน หรือกำกวม ในประโยคคำถาม จะมีคำที่แสดงการถามอยู่ต้นหรือท้ายประโยคก็ได้ คำถามจะบอกเจตนาของผู้ถามว่าต้องการคำตอบอย่างไร มีดังต่อไปนี้ค่ะ ใคร ต้องการคำตอบเป็น ชื่อบุคคล อะไร ต้องการคำตอบเป็น สิ่งของหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ไหน ต้องการคำตอบเป็น ชื่อสถานที่ อย่างไร ต้องการคำตอบเป็น ความเป็นไปของเหตุการณ์ ทำไม เหตุใด ต้องการคำตอบเป็น เหตุผล เมื่อไร ต้องการคำตอบเป็น เวลา หรือ หรือไม่ ต้องการคำตอบเป็น คำตอบรับ หรือปฏิเสธ ครูจะเพิ่มเติมประเภทของคำถามให้2ประเภทนะคะ 1. คำถามระดับต่ำ 2. คำถามระดับสูง คำถามระดับต่ำ คำถามระดับต่ำหรือคำถามระดับเริ่มต้น เป็นคำถามที่เกี่ยวกับข้อเท็จจริง ซึ่งได้จากความจำและการสังเกต คำถามประเภทนี้มักมีคำตอบเดียว ตัวอย่างคำถามระดับต่ำ คำถามให้สังเกต ลองทายซิว่าขนมจานนี้ทำมาจากอะไร คำถามให้บอกความหมายหรือคำจำกัดความ สุนัขมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร คำถามบ่งชี้ กีฬาใดที่มีผู้เล่นเป็นทีม คำถามถามนำ แมวกับเสือมีรูปร่างคล้ายกันหรือไม่ ต่อไปเป็นคำถามระดับสูง คำถามระดับสูงเป็นคำถามที่ส่งเสริมให้ผู้ตอบนำความรู้และประสบการณ์เดิมมาเป็นพื้นฐานสรุปหาคำตอบ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เกิดทักษะในการคิด ตัวอย่างคำถามระดับสูง คำถามให้อธิบาย ถ้าเราอยากให้ห้องน้ำสะอาด ควรทำอย่างไร คำถามให้คิดวิเคราะห์ ทำไมคนถึงเลี้ยงสุนัข คำถามให้คิดวิเคราะห์ เพราะเหตุใดน้ำจึงท่วม คำถามให้ประเมินค่า การกระทำของเด็กในภาพเป็นอย่างไร ก็ผ่านไปแล้วสำหรับคำถามระดับต่ำกับระดับสูงนะคะ ต่อไปเรามาดูการตั้งคำถามเชิงเหตุผล การตั้งคำถามเชิงเหตุผล เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้สามารถจับประเด็นสำคัญของเรื่อง จุดประสงค์ของเรื่อง วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ นำความรู้ไปใช้ได้ แนวทางการตั้งคำถามเชิงเหตุผล 1. สาระสำคัญของเรื่องคืออะไร 2. เรื่องที่อ่านมีจุดประสงค์อย่างไร 3. ใช้คำถาม ทำไม อะไร หรือ เพราะเหตุใด 4. เรื่องราวมีเหตุผลเพียงพอที่จะเชื่อถือหรือไม่ โดยพิจารณาจากข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นที่ปรากฏในเรื่อง 5. ข้อคิดหรือความรู้มีประโยชน์ ควรปฏิบัติตามหรือไม่ และสามารถนำไปใช้ได้อย่างไร สำหรับการตอบคำถามที่ได้จากการตั้งคำถามหลังจากการอ่าน ฟัง และดู ต้องตอบให้ตรงประเด็นและได้ใจความ จึงจะเข้าใจเนื้อหาที่อ่าน ฟัง หรือดูได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หลักปฏิบัติในการตั้งคำถาม และตอบคำถามจากการฟังการดูและการอ่านมีดังนี้ ก่อนที่จะมีการตั้งคำถามนั้น เราก็ควรตั้งใจฟังดูหรืออ่าน เพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องนั้นๆก่อนนะคะ มีการจดบันทึกระหว่างการฟังดูหรืออ่านในเรื่องที่สนใจหรือมีข้อสงสัย จับใจความหรือประเด็นสำคัญของเรื่องที่ฟังดูหรืออ่านให้ได้ ตั้งคำถามที่ชัดเจนตรงประเด็นไม่กำกวม ตั้งคำถามให้เหมาะสมถูกกาลเทศะ ใช้ภาษาที่สุภาพเข้าใจง่ายและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หรืออคติ และมีความคิดสร้างสรรค์รู้จักคิดหลายแง่มุมเพื่อจะได้คำถามที่หลากหลายแนวคิดนะคะ นักเรียนก็ได้รับความรู้เรื่องการตั้งคำถามนะคะ ที่เป็นลักษณะของคำถามและต้องการคำตอบในแต่ละลักษณะ ตลอดจนหลักการปฏิบัติในการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่ฟังดูหรือพูดนั่นเอง และอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรม ต่อจากเมื่อวานนี้ก็คือเมื่อวานเราได้เรียนเรื่องคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปที่ครูนำมาให้ดู แล้วก็ทบทวนเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนไม่ดีย่อมจะเกิดแต่สิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าคบคนดีก็ย่อมจะเกิดแต่สิ่งที่ดีๆ คนพาลคือคนเกเรหรือผู้ที่ประพฤติตัวเป็นภัยแก่ผู้อื่น ถ้าคบกับคนพาลก็จะทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนแก่ตน ถ้าคบบัณฑิต คือผู้ที่มีความรู้มีปัญญา ก็จะพาให้เกิดความรู้ทำการงานได้สำเร็จ
เรามาทบทวนเรื่องคบคนพาล พาลพาไปหาผิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาลีรู้สึกเศร้าใจเมื่อทราบข่าวว่าตีน้อยเสียชีวิตแล้ว บ้านของตีน้อยอยู่ในซอยเดียวกันกับบ้านของชาลี ตีน้อยเป็นเด็กกำพร้าพ่อ อาศัยอยู่กับแม่ ซึ่งต้องทำงานหาเช้ากินค่ำ จึงไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกชาย เมื่อก่อนชาลีเคยเป็นเพื่อนเล่นกับตีน้อย แต่ต้องห่างกัน เพราะตีน้อยหยุดเรียน และหันไปคบกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเด็กเกเร วันหนึ่ง กลุ่มของตีน้อยไปมีเรื่องทะเลาะกับเด็กในตลาด ตีน้อยถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิต ชาลีเล่าเรื่องตีน้อยให้ผมแกละฟัง ผมแกละบอกว่าเป็นเพราะตีน้อยคบเพื่อนไม่ดี จึงพาลไปหาผิด เหมือนดังโคลงโลกนิติบทหนึ่งที่กล่าวถึงผลของการคบเพื่อนที่ไม่ดี จากนั้นก็อธิบายให้ชาลีฟังว่าโคลงโลกนิติจัดเป็นวรรณคดีคำสอนที่มีคุณค่า แต่งด้วยโคลงสี่สุภาพ เนื้อหากล่าวถึงความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์และโลก เมื่อเห็นชาลีเริ่มสนใจโคลงโลกนิติ ผมแกละก็ชวนชาลีให้อ่านโคลงโลกนิติบางบท กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกตั้งคำถามตอบคำถาม เชิงเหตุผลจากเรื่องคบคนพาล พาลพาไปหาผิดค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดหรือกระดาษก็ได้นะคะจำนวน 4 ข้อค่ะ ดังคำถามต่อไปนี้นะคะ มีคำว่า ทำไม อะไร เพราะเหตุใด อย่างไร ลองฝึกทำ 4 ข้อโดยใช้ 4 คำนี้ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องคบคนพาล พาลพาไปหาผิดนะคะ โดยครูจะจับเวลา 7 นาทีค่ะ เริ่มค่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ โดยครูจะสุ่มถามว่านักเรียนแต่ละคนนั้นตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องคบคนพาลพาลพาไปหาผิดเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เรามารับฟังจากเพื่อนๆกันเลยนะคะ